มาเทียบสัดส่วนกันครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบ
วันนี้เจอกับมวยขาลุยครับเซเลสฮันเซนครับ
เป็นประเภทเครื่องร้อนช้านะครับเซเลสครับแต่เป็น
แต่ ถ้าติดแล้วนี่มันดับไม่ลงจริงๆครับ
ส่วนเพชรชุมแพนี่ มวยสากลนะครับใช้หมัดได้ดีนะครับ
อดีตแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นฟลายเวทเลยครับเพชรชุมแพไฮแลนด์ยิม ปัจจุบันก็สอนมวยนะครับ มียิมมวยเป็นของตัวเองซะด้วยอยู่ที่บ้านเกิดเลยครับอยู่ที่หนองคาย
เซเลสค่อยๆขยับเข้ามาครับจิ้มยังไม่ถึงครับโอ้ช่วงแขนเพชรชุมแพนี่ยาวกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ
วันนี้เซเลสต้องเข้าให้ถึงนะครับ
<laughs> โอ้ตัดลำตัวได้ครับยิ้มครับเพชรชุมแพ
ประเภทอาวุธจุกจิกเลยครับเพชรชุมแพครับ
ก็สไตล์มวยสาวหล่อครับ หัวแข้งซ้ายจิ้มยับซ้ายครับเซเลสยังไม่ถึงครับ โอ้ตั้งศอกก็ยังไม่ถึงครับเพชรชุมแพ
ต่อยลำตัวครับเซเลส แม่ต่อยมวยไปอมยิ้มไปด้วยครับ
ดูจะมีความสุขครับ
ไม่ทราบว่าติดใจความสวยของเซเลสหรือเปล่าครับ
เห็นน่ารักอย่างนี้ไม่ต่อยไม่ลงหรือเปล่าครับ โอ้
อ่ามีงัดศอก
อ่า โอ้มีมาแล้วครับหมัดหนึ่งสองครับเพชรชุมแพ
แม่ยังวนออกมาได้ครับ
สเต็ปการวนเพชรชุมแพนี่สวยนะครับ อ่ะวงในครับเหน็บเป็นคนละทีสองทีครับ น้องพีทครับสุภตาเข็มทองคำแยกออกมาครับ
อ้าวโอ้โหหมัดขวาสวยครับลูกนี้
น้องพีทนี่ช่วงนี้ก็ไปปักหลักอยู่บราซิลครับ ไปสอนมวยอยู่ที่นั่นครับ
แหมมีศอกครับเพชรชุมแพ เซเลสนี่เดินกาดสูงเข้ามาเลย มียับซ้ายสกัดไว้ครับ
ดูจากทรงการต่อยนีเซสเครื่องยังไม่ติดครับ ยังดู ยังไม่เจ็บครับ
เราจำภาพนี้ไว้นะครับนี่ยกแรกครับเดี๋ยวไปดูภาพของเธอยกสองและยกสามถ้าอยู่ถึงนะครับ
โอ้เพชรชุมแพดักดีครับ
ตีแล้วครับเซเลส
แอบต่อยไปยิ้มไปครับเพชรชุมแพโอ้โห
คิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับแม่
อมยิ้มอารมณ์ดีครับอ่า เซเลสนี่ก็ เดินไปเรื่อยครับจิ้มไปเรื่อยถึงบ้างไม่ถึงบ้างครับ
โอ้หมัดขวาดีครับ
โอ้ต่อยลำตัวครับสวยครับ หมัดของเซเลสยังติดกาดอยู่ครับ
พยายามเล่นงานลำตัวเพชรชุมแพนะครับ ถีบซ้ายครับสกัดไว้ครับเพชรชุมแพ
เป็นมวยที่สลับได้สองกาดด้วยนะครับเพชรชุมแพครับ มีสลับกาดซ้ายขวาแล้วหมัดลำตัวครับ จิ้มซ้าย
แม่ก็พยายามอยู่วงนอกเลยครับเพชรชุมแพครับไม่ยอมปะทะวงในในขณะที่เซเลสก็เดินติดครับเดินจี้ครับจิ้มลำตัว
ที่ โหนกแก้มด้านซ้ายเซเลสใต้ตาซ้ายนี่มีปูดปูดออกมานะครับ ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรเข้าไปโอ้ยโหนนะครับ
แม่ไม่ใช่การทำนายทายทักนะครับแต่เป็นโหนทิ้งน้ำหนักตัวลงไปเลยครับเอามองพี่เลี้ยงครับเซเลส
โอ้หน้าตาเยเกแปลกๆครับเซเลส พี่เลี้ยงใส่ฐานให้หรือยังครับเซเลส
โอ้ถ้าอยู่วงนอกแบบนี้นี่เพชรชุมแพสบายเลยครับถ้าเซเลสไม่เดินติด มีเวลาคิดมีเวลาหายใจครับ
โอ้ดู ดูยังผิดทรงของเธอนะครับเซเลส โอ
โอ้โห
้ ยหมัดขวาแข้งขวามาเป็นไม้คู่อีกแล้ว
แม่จะปลุกเธอให้ตื่นได้หรือยังครับเซเลส เหมือนวันนี้มานิ่งๆเหมือนจะใจเย็นผิดปกติครับ
นอนน้อยไปหรือเปล่าครับเซเลส โอ้วันนี้มา เหมือนไม่ใช่เซเลสที่เคยเห็นนะครับ เอาโดนอีกแล้วโดนหมัดของเพชรชุมแพอีกแล้ว โอ้ยมีดักศอกครับแม่โชคดีว่าติดท่อนแขน
แข่งขวาครับเตะได้แล้วก็โหน
นี่ครับดูครับโอ้อาศัยน้ำหนักตัวครับทิ้งไปหันไปมองพี่เลี้ยงแล้วครับเซเลส
โอ้โหวันนี้มาแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับเซเลสฮันเซน
เออดู ดูทำอะไรก็เงอะเงอะงะงะงงงงไปหมดครับ
แม่พยายามเล่นงานลำตัวครับเซเลสฮันเซนครับ เริ่มจะเดินเร็วขึ้นนี่แล้วครับหมัดอัปเปอร์คัตซ้าย
เอายิ้มครับยังยิ้มได้อยู่ทั้งคู่ครับ
โอ
เอาโดนเหมือนกัน
้ย
โอ้โดนหมัดอีกแล้ว
โอ้ยหมัดขวาสวยครับ
เอาลัดล่างครับเพชรชุมแพ
ทีมงานภูเก็ตสิงห์มวยไทยวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับ
โอ้ดูเซเลสนี่ดูแปลกตาไปเลยครับ เดินก็จริงแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้ยังไม่เข้าเป้านะครับหมัดของเซเลส เข้ามายกสุดท้ายแล้วครับต้องเดินติดๆเลยครับ เซเลสฮันเซนตี โอ้ต้องเอาให้ยุบให้ได้นะครับยกนี้ เวลามีประมาณสองนาทีครึ่ง เพชรชุมแพครับพยายามใช้หมัดซ้ายแย่ ไม่ให้เซเลสฮันเซนเข้ามาใกล้ได้ครับหนึ่งสองเต็มๆหน้าโอ้โหยับซ้ายอีกทีหนึ่ง ฟันศอกแล้วก็หมุนออกมา
อืมจิ้มซ้ายแหมจิ้มขวายังไม่ถึงครับ เอ้าเริ่มโดนแล้วครับเพชรชุมแพแหมก็ยังมีโต้คืนครับ
ไปหน้าตีครับโอ้อย่ายุบนะครับเพชรชุมแพครับ
โอ้ผ่านไป สองยกกว่าๆครับเพชรชุมแพนี่ยังทำได้ดีมาตลอดครับแต่ถ้าเกิดหมดตอนนี้นี่ ตัวใครตัวมันแล้วครับ
แม่ดีมาตลอดเจ็ดนาทีนะครับอย่าหยุดนะครับอาต่อยลำตัวครับได้ครับ เดินลุยเข้าไปครับเซเลสโดนหมัดของเพชรชุมแพ
โอ้ชักชักชักงนเงินแปลกๆครับเพชรชุมแพครับ
โอ้โดนต่อยลำตัวนี่มีอาการครับอ้าวยิ้มบ้างนะครับเซเลสซันเซนครับดันเข้าไปจิ้มลำตัวอ้าวมีเข่าสวนคืน
อ้าวเซเลสก็เข่าคืนไปครับอ้าวอ้าว
โอ้ยโอ้ย
ยังไงครับเพชรชุมแพ
อือหือเจอไปทีสองทีเริ่มจะมีอาการแปลกๆครับ
อ้าว แม่อีกนาทีกว่าๆครับเพชรชุมแพครับ
โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเวทีแห่งนี้นะครับ Muay Thai Super Champ
โอ้เซเลสเริ่มมาทีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
ถึงตัวไหมครับเซเลสครับ ถึงตัวอีกแล้ว
ตีครับเอาเอาเพชรชุมแพแม่ง
มีหมัดมาแล้วครับโอ้พยายามต่อยสกัดนะครับแต่ว่าถึงตัวแล้วครับเซเลสซันเซนครับ อีกสี่สิบกว่าวินาทีนี่ถือว่าเวลายังเหลือเฟือครับ
โอ้เป็นช่วงเวลาวิกฤตเลยครับเพชรชุมแพครับ
โอ้โอ้โอ้ย
เอา
โอ้ถ้าขาตายนี่ลำบากครับขาตายลำบากครับ
โอ้ดู
เริ่มจะถอยแบบโอนไปเอ็นมา
โอ้โดนหมัดขวาเข้าไปอีกครับ
โอ้กลายเป็นยิ้มสยองแล้วครับเซเลสซันเซนครับเดินเข้าไป
แกยิ้มประหลาดประหลาดครับเซเลสคีบต
โอ้โห
ี
เต็มเต็มหน้าครับ
หมดหรือเปล่าครับเพชรชุมแพ โอ้ โอ้เซเลส อ้าวแล้วก็เป็นเซเลสฮันเซนครับโอ้มาแซงเข้าป้ายไปได้ในยกที่สามครับโอ้มันระทึกใจจริงๆครับคู่นี้